อ่ะก็ตอบกันมาว่ามามากมายนะคะสำหรับเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้อง Gun เดอะสตาร์นะคะชื่อว่า
ค่ะ
Bad Valentine
ว้าว
เพราะมากเมื่อขึ้นมานิดนึงก็รู้แล้วแบบ
โอ้เพราะจริง ค่ะมันเป็นแบบว่าแนว soul นะคะเดี๋ยวเปิดภาพ
เพลงนี้แบบ
โอ้
บรรยากาศมาอีกทีนึงนะคะยัดเยียดจริงๆน้องต้ามาไม่ทันเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง
โอ้ย
ค่ะ
อ่ะเล่าไปก่อนไป
เล่าเลยพี่เล่าเลย
นะคะก็
แน่
คือชื่อ Bad Valentine ใช่ไหมคะก็คือเป็นเรื่องราวว่า
น่ารักอ่ะ
น้อง Gun เดอะสตาร์เนี่ยเป็นนักร้องในผับแห่งหนึ่งนะ
อืม
อ่าฮะ
คะแล้วก็มีแฟนชื่อสเตฟานีนะคะ
อืม
แต่ปรากฏว่า
ค่ะ
อันนี้คือตอนแรกอะเขาไม่ถ่าย insert ใช่ไหมก็เลยไปบังคับให้
อืม
Gun แบบว่าเปิดเพลงแล้วก็ฮัมเสียงไป
ซิงซิงอ่า
lip sync เจ้นั่งอยู่ข้างหลัง
อ่าฮะ
เชียร์จ้ะ
เจนางยิ้ม
เพลงมันเพราะมากจริงๆคุณผู้ชม
เพลงพอขึ้นมานิดนึงก็แบบ
เพลงจริง
คือ
พอแล้ว
อกหักอะ
ติดชาร์ตแน่นอนติดอันดับหนึ่งแน่นอน
คืออกหักไงคือแบบไปร้องเพลงในผับแล้วไปเจอว่าสเตฟานี่มีกิ๊กใหม่ตีหล่ออะไรอย่างงี้เป็นพัตเตอร์ไม่ใช่นะคะก็เลยแบบว่าอึ้งอึ้งร้องเพลงอยู่แล้วก็มาเจอแฟนเก่ามากับแฟนใหม่อ่ะคิดว่าไง้อ่ะถ้าเป็นเธอเธอทำไง
อืม ว้าย โอ
โอ้
แฟนเก่ามากับแฟนใหม่
แฟนเก่ามากับ
แฟนเราอ่ะแฟนเรามากับแฟนใหม่
ต้องดู feel ด้วยไงว่า
อืม
ค่ะ
feel เราทิ้งเขาหรือเขาทิ้งเรา
โอ้ย ถ้าปกติทิ้งเขาปะ
ทิ้งเขา
สวยว่ะ
เลิศว่ะ
ปกติโดนทิ้งตลอดเลยอ่ะเธอล่ะเธอล่ะ
เอ อ อยู่ตัวค่ะ
หรอ
ใช่
ลอยตัว
ลอยตัวแล้วพี่
เธอลอยตัวแล้วนี่
ไม่ปกติก็คือถ้า
ทำไมอ่ะ
เกิดเจอถ้าเกิดจบแล้วสมมติจะเป็นเพื่อนกันก็จะไม่คิดอะไร
อืม
ไม่จริงอ่ะเป็นเพื่อนเหรอ
เป็นเพื่อน
คนไหนอ่ะ
เอาแล้วเริ่มแล้วเป็นนี่ละซีรีส์แล้วมินิซีรีส์แล้วเออ
ใกล้ Valentine แล้วไงมันต้องมีเรื่องแหละเรื่องเราเมามอยเนี่ยละค่ะ
ส่วนใหญ่เนาะแบบว่าชอบทะเลาะกันวัน Valentine แล้วก็จะเลิกกันวันวาเลนไทน์อืม
ใช่ อย่าไปเลิกนะมันจะเป็น Bad Valentine นะคะก็เพลงนี้เพราะจริง
อืม
พอ
ก็ตอนแรก
พอ
AR เขาบอกว่าพี่แซคต้องฟังดีๆ2รอบถึงจะเพราะ
อืม
ก็
รอบเมื่อกี้ขึ้นมานิดก็พอแล้ว
รอบแรกก็พอแหละจริง
จริงรอบแรกก็พอแล้วคือเราก็แบบเชยมากคือแบบแฟนคลับรายการเราก็จะส่งมาตลอดว่าBad
เคลิ ม
Valentine เพราะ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 
อืม
เราก็ไม่ได้ฟังสักทีไงมัวแต่แบบบ้งอยู่จุดนี้นะคะก็ไปฟังเมื่อวานนี่แหละเพราะจริง
อ่า
อืมอืมอืม
ดูดิดูดิถ้าเจอแฟนนี้ทำไงอ่ะแต่ว่าตอน
เขาไปต่อยเลย
<laughs> อุ้ย
เอาไม่ได้
เลิกกันแล้วเลิกกันแล้วไม่ได้เออ
เอาเลิกแล้วเลิกแล้ว
แต่ว่าผู้กำกับสั่งคัดนะเพราะอะไรรู้ไหมสเตฟานี่เป็นฝ่ายลุกไปนิดนึง
อ๋อ
ดูเยอะไป
<laughs> ดูแบบว่าผู้หญิงลุกไปนิดนึงจะดูไม่ดีไง
เออเออ
แต่สเตฟานี่เขาชอบนางนะ
อืม
แม่นางหน้าเหลี่ยมมากเลยอ่ะ <laughs> แต่ปลื้ม
หนูเคยเจอในบรรดาแม่ดาราที่เป็นลูกครึ่งนะ
เนาะ ค่ะ
แม่ยาย่าก็ไม่เท่าไหร่
แม่ปูปยาไม่เท่าไหร่
แม่ ไม่เท่าไหร่แม่มากกี้ก็ไม่เท่าไหร่เจอแม่น้องสเตฟานีนั่นแหละเยอะ
เยอรมนีนะ
เป็นบอดี้การ์ดเลย
แต่น้องเขามองโหดนะ
เออแล้วแม่เขาแต่งตัวเซ็กซี่ไหมวันที่ไปเนี่ย
ค่ะ เซ็กซี่นิดนึงนะคะ
เห็นไหมแม่เขาจะเซ็กซี่เกาะองค์เกงยีน
ค่ะวันนี้เจอโน่งานไหนอยากเจอนะคะก็พี่โน่เขาไปคอนเสิร์ต
ค่ะ
Green Charity อะค่ะก็เดี๋ยว
อืม
น้อง Gun หล่อขึ้นน่ะ
หล่อเธอหนึ่งบอกว่าแบบฉันไม่สบายฉันขอโทษนะคะแฟนคลับแอบกอดไปประมาณ10 รอบ
แต่เดอะสตาร์แบบสไตลิสต์ก็ชอบกันคิวให้ศิลปินแบบนี้
ใช่แต่ว่าเขาก็ได้ออกมาสู่โลกกว้างบ้างเพราะว่า
อืม
ตอนนี้จะบอกว่าละครสี่แผ่นดินเนี่ยเพิ่มรอบ85รอบแล้วอะ
อืม
อันนี้85รอบแล้วอนาคตอาจจะเป็น100รอบด้วย
โอ้
ซึ่งก็ไม่ได้ไปไหนเลยเธอมี
ย
ใช
เวลาว่างแค่วันจันทร์กับวันอังคารน่ะที่ได้ออกมาสู่ประชาชนได้ออกมาเนี่ยวันอังคารได้ถ่าย
่ อืม อืม
MV ไงนอกนั้นก็แบบคลุกอยู่กับสี่แผ่นดินตลอดเวลา
อืม
อืม
นะคะก็เนี่ยพ่อเปรมของเรา
น่ารักอ่
ก็เป็นเราตลอด
จะมีละครด้วย
ะ
อ้า
จะมีละครด้วยเร็วๆนี้นะคะแต่ว่าไม่ใช่
อืม
Exact นะเขาลืมบอกว่าจะเป็นช่อง 3
โอ้
เหมือนตอนที่พี่บีไปเล่นกับช่องสามใช่ไหมพี่
โอ้ ด้วยความที่นางแบบร้องเพลงเพราะนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้นะคะนี่เป็น
อืม
โอ้แล้วน้องการแสดงดีค่ะอันนี้ยอมรับ
ข่าวมา ใช่
ยอมรับยอมรับฝีมือ
นะคะยอมรับ
ค่ะ
ร้องเพลงเก่งเล่นละครดี
มาก
แล้วแอบรู้มาปีใหม่
ทุกอย่าง
ให้ของขวัญแม่เป็นเงิน
เป็น
7-8 หลักอะ
โอ้
ลูกกตัญญูอ่ะ
จริงแบบปึ้ง
แม่คงดีใจมากเลย
อ๋อน้องหน้าน้องตามากน้องกันเดอะสตาร์
เออ
นะคะก็เลยเปลี่ยนกระทู้ละกัน
ค่ะ
คุณอยากบอกแล้วใครเช้านี้อ่ะเธอล่ะ
อยากบอกรักใครยกเว้นครอบครัว เป็นดาราศิลปินใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คงจะเป็นณเดชน์คุกิมิยะอะค่ะ
นี่ไง F3 ของเธอเนี่ย
ไม่ได้เลยนะกรีดก่อนเลยนะแต่เช้าเลย
คนนี้
หมักได้ไหมหมักได้ไหม
นะ
บอกไม่ได้
หมักเตะโอ้ไม่ใช่
โอ้ยก่อนแต่
นี่
หมักไว้ก่อนโอรอโอ
โอ้หล่อเนาะ
โอ้หน้าเป๊ะอยู่
รอ
แย่แล้วพี่ต้าพี่ฟุกนอกใจจีบซาร่าจริงเหรอ
อ๋ออันนี้รู้เรื่องแล้วค่ะ
อุ้ยเลิศอ่ะชอบมาก
ไวอ่ะ
เอาเป็นเรื่องสองคนแล้วกันนะคะ
ฮะเอ้ยชอบตอบแบบดาราวะ
ชอบอ่ะ เธออยากบอกเราใคร
เออ
ไม่ใช่เป็นเรื่องเขากับหนูนะเป็นเรื่องของเขาสองคนแล้วกัน
ฮะ เรื่องซาร่า ซาร่ามีแฟนแล้วไม่ใช่หรอ
เอาเป็นเพื่อนกันไม่ได้มีอะไรค่ะแต่อย่า
อ้าวคุณเต้ยไม่ใช่เหรอเต้ยเต้ยเต้ยอ่ะเออเขาไม่ใช่เต้ยเหรอดีเจ
ให้แฉมันเยอะกว่านี้เอ้ย
งงว่า
เต้ยอ่ะ
เรื่องราวเริ่มจะเป็น Bad Valentine แล้วอ่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เออ
เธออยากบอกรักใคร
ก็ยังมีหลายคน
ค่ะ
ชอบตูมตาม
แต่ตุ้มตามนางก็เลิศ
กับยาย่ามากกี้อย่างเงี้ยชอบ
แต่ต้องเชียร์นางนะอัลบั้มนางออก23 กุมภา
แต่หนูว่าขัดใจอ่ะเมื่อกี้เห็นน้องกันอ่ะน้องกันอ่ะชุดหล่อมากเลยอะตูมตามเมื่อวานเนี้ย
ทำไมอ่ะ บ้านชุดเขาก็หล่อชุดตัวจริงแบบเสื้อไม่ค่อยครบ
แขนข้างนึงเป็นอย่างงี้ข้างนึงแขนยาว
แต่เขาซ้อมเต้น
สุดยอด
กับเบญจพลใช่ไหม
เออก็ อ้ายรอน
ห้ามล้มนะน้องกัน
นี่นี่กัน
ต้องอยู่กับพี่ก่อน
นี่นี่ตั้งไว้เจ้
อ่ะไปดูน้องกันดีกว่ายาวๆเต็มๆหน้าไบรท์
เออ
ปีนี้ของเขาจริงๆนะ
อืม ใช
อ๋อ่ขอให้ดังๆเลยรวย
เฮงเฮง
จริงๆเขาซื้อของขวัญให้น้องกันด้วยแหละ ทุ่มทุนสร้างจริง
ซื้ออะไรบอกได้ไหมอะซื้ออะไรบอก
อะไรนะ
ซื้ออะไรอ่ะ
ได้ไหม
บอกไม่ได้อ่ะ อะไรนะ
ซื้อครีมทาผิว
ขอ เมา ขอโทษพี่แจ๊คสั่งข้อความดีมาก
อะไรอ่ะทำไมอ่ะ
ก็ส่งมาบอกว่าพี่แจ๊คก็ชอบพลาดตลอด พลาด
เออ
อ๋อ
ฉันก็ไม่ได้เป็นแบบว่าทอสอกันเดอะสตาร์นะ
อืม
ฉันก็ต้องมีลูกมีผัวบ้าง <laughs> ต้องไปทำอย่างอื่นบ้างนะคะแต่ว่าก็พยายามแหละถ้าไม่ติดอะไรก็ไปสัมภาษณ์เดอะสตาร์ทุกคนละค่ะ
ฮะ โอ
เดี๋ยวจะมีน้องโนตเดอะสตาร์ด้วย
อืม
มีลูกพี่รุดด้วยพี่ฤทธิ์ด้วยนะคะก็
อืม
แล้วก็จะมีพี่บี้ด้วยเป็นเพลงช้า
อืม
เดี๋ยวจะติดตามพยายามให้ได้ครบทุกคนนะคะจะได้ไม่ต้องโดนด่าด้วยนะคะ
ค่ะทำไมเจ๊ใส่สูททำไมเจ๊ไม่ใส่เสื้อข้างในอ่ะถอดออก
ถอดออกกลัวเดี๋ยว
ก็หล่ออ่ะ
ก็รอ
หล่อนอหล่อมากแบบ
อ่ะไปฟังสัมภาษณ์ดีกว่ายาวๆเต็มๆนะคะแล้วก็ห้ามด่าพี่นะคะพี่ทำเต็มที่เรานะจ๊ะเขาไม่ให้ไปก็ไปจ้ะ
ค่ะ
<laughs> ไปดูเลยค่ะ โหจริงๆไม่ได้เจอน้อง
สวัสดีครับ
Gun นี่
ไม่เจอนานมากครับ
นานมาก
น่าจะส่งเสียงฝากความคิดถึงไป
ถามมาเจอตัวจริงหน้าใสมากตอนนี้
โอ้ขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็เป็นเด็กโรงละครครับ ก็ไม่ค่อยได้ออกแดดเท่าไหร่ครับผม
ค่ะคุณเปรมเป็นไงบ้างคะคุณเปรมก่อนนิดนึง
คุณเปรมตอนนี้กระแสดีมากๆครับ ตอนนี้ก็ล่าสุดคือเพิ่มรอบละครเวทีสี่แผ่นดินแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เป็น 85 รอบแล้วครับ ครับผมถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยครับ
ค่ะเกือบจะ100 รอบแล้วป่ะเนี่ย
เกือบ100แล้วครับผม
มีโอกาสจะถึง100 รอบไหมคะ
ก็น่าจะมีโอกาสนะครับผมเพราะว่ากระแสตอบรับก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
หรอ
แล้วก็ตอนนี้คือล่าสุดถึงประมาณเดือนมีนาคมแล้ว
ค่ะ ค่ะตอนนี้กำลังคุยกับคุณเปรมหรือน้อง
ครับ
Gun คะตอนนี้
น้อง Gun ครับคุยกับน้อง Gun อยู่
แต่ก็อินมากค่ะ85 รอบเนี่ยมันต้องแบบเข้าไปในเส้นเลือดแล้ว
เข้าไปตอนนี้เข้าเนื้อแล้วครับผมแล้วก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่เล่นก็ภูมิใจทุกครั้ง
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเวลาที่เราเป็นคุณเปรมแล้วก็อยากจะดีใจที่ได้มีโอกาสถ่ายทอดวรรณกรรมดีๆอย่างนี้ให้คนไทยได้ดูครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแฟนคลับบางคนบอกว่าคิดถึงน้อง Gun มากต้องแบบตีตั๋วไปดูอะไรเงี้ย
โอ้ คิดถึงเหมือนกันครับเพราะว่าเราไม่ได้เจอในฐานะที่เป็น Gun นภัทรมานานแล้วนะครับผมแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสได้ร้องเพลงตามงานจ้างเจอแฟนๆคลับหลายๆคนเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังมีแฟนคลับจำนวนหนึ่งที่คอยไปให้กำลังใจครับอยู่หน้าเอสพลานาดบ้างแล้วก็คอยส่งกลับบ้านคอยไปรอรับบ้างอะไรเงี้ยผมก็ดีใจครับผม
ค่ะ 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 ค่ะแต่วันนี้เราจะได้ไปดูใน part Gun นภัทรบ้าง
ใช่
ในมิวสิกวิดีโอตัวใหม่ล่าสุด
ซิงเกิลใหม่ครับผมกับเพลง Bad Valentine ครับผม
ทำไมคะทำไมต้องแบบดู bad ต้อง dark
ไม่รู้ครับเขาแบบมาให้ผมเศร้าอีกแล้วอ่ะคือแบบเพลงที่แล้วก็อกหักมา3เพลงติดเลย <laughs> นะครับผมก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ ต้อนรับเดือนแห่งความรักแล้วกัน
ค่ะ
นะครับกับวัน Valentine ที่กำลังจะมาถึงนะครับแต่ว่าเพลงนี้ขอมอบให้กับใครที่
อ่า
ยังไม่มีคู่ยังไม่มีแฟนจริงเหรอ
เขา จริงค่ะ
ต้องฟังเพลงนี้ครับ
ทำไมคะมัน
ถ้าเกิดจะแซดจะเศร้าในวัน Valentine เนี่ยต้องเศร้าให้สุดกับเพลงนี้ผมเพราะว่าเป็นด้วยความที่เป็นเพลงแบบสไตล์ใหม่ด้วยเป็นแบบ
หรอ
soul เขาเรียกว่าอะไรอะ
โทรหรอ
soul pop ใช่จะมีความเหมือนกับนักร้องผิวสี
อ๋อ อ๋อหรอแต่เราไม่ได้เลยเราผิวสีไม่ได้
ใช่ครับเหมือนกันเลย <laughs> ก็ประมาณนั้นครับก็คือเหมือนกับว่าจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรใครที่ได้ฟังแล้วนะครับแฟนๆจะชอบมากเพราะว่าไม่เคยได้ยินกันร้องเพลงสไตล์แบบนี้มาก่อนก็จะมีความโหยหวนของทำนองต่างๆใช่เสียงสูงมาก
ค่ะ นะคะ จริงเหรอทำไมเพราะว่าพี่อะชอบโซ
จริงเหรอ
แต่พี่ยังไม่ได้ฟังเลยตกเทรนมากจริงเหรอคะแต่มันเศร้าน้ำตาเล็ดเลยพัน
ต้องฟังครับใช่ครับ ไม่ขนาดนั้นครับก็จะมีความเจ็บปวดในเรื่องของเวลาคือเหมือนกับเนื้อหาในวันนี้ที่มาถ่าย MV เนี่ยก็จะประมาณว่า วัน Valentine ของปีที่แล้วเนี่ยก็ยังมีแฟนอยู่แต่ว่าวันนี้เนี่ยเลิกกันแล้ว แล้วก็มาร้องเพลงเป็นคือเราเป็นนักร้องมาร้องกับวงแจ๊สครับแล้วก็
เออเออ เออ
ในร้านอาหารของเราเนี่ยก็พอดีมีแฟนเก่าเราเนี่ยมานั่งกินพอดีแล้วมากับคนใหม่โอ้โห
ค่ะ เออ เออเหรอ ตายแล้วโอ้
วัน Valentine ด้วยครับ
โคตรจะจี๊ด แล้วทำไงล่ะคะ
จี๊ดมากก็
เราต้องไปดูว่านักร้องอย่างน้อง Gun จะทำยัง
ร้องไปเจือนไป
หรอ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะชีวิตจริงไหมคะมีอย่างนี้บ้างไหมอ่ะ Bad Valentine
ไม่มีครับชีวิตจริงไม่มีแต่ว่าสมัยมัธยมก็มีนะเพราะว่าเด็กเมื่อก่อนนี้เด็กสวนกุหลาบจะชอบจีบเด็กสตรีวิทย์
อ๋อข้างๆกัน
ใช่แล้วคือแม้กระทั่งแบบเด็กสตรีวิทย์เนี่ยฝากดอกกุหลาบมาวัน Valentine ฝากอาจารย์มาแล้วก็ให้อาจารย์เนี่ยมาประกาศชื่อหน้าโรงเรียน
หรอ
ว่าให้ใครแล้วก็ไม่เคยมีชื่อเราเลย
จริงเหรอมีแต่แบบไปเฝ้าเกาะรั้วรอสาวเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ไม่ได้เกาะครับเมื่อก่อนนี้เป็นเด็กเรียนแต่ว่าก็เรียนพิเศษก็แอบ
อ๋อ ปลื้มปลื้ม
มองคนนู้นคนนี้ไปบ้างแต่ว่าไม่ค่อยกล้าจีบใครครับผม
อืมค่ะชีวิตจริงตอนนี้ล่ะคะ Valentine มี plan อะไรไหมหรือว่าอยู่กับสี่แผ่นดินอีกเหมือนเดิม
อยู่กับสี่แผ่นดินครับคือปีที่แล้วต้องบอกว่าเป็นกู๊ด
ค่ะ
Valentine มากๆเพราะว่าได้มีโอกาสร้องเพลงกับแฟนคลับที่เพราะว่ากันจำได้เพราะว่าได้ดอกกุหลาบเยอะมากนะครับผมแล้วก็ปีนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเป็น bad ก็คงจะเป็น bad เพราะว่าไม่ได้เจอแฟนคลับแล้วกันนะ
อ๋อ
ก็คิดถึงมากๆครับไม่ได้เจอกันนานมากแล้วยังไงก็
ค่ะ
อย่าลืมกันไปก่อนนะครับผมใครคิดถึงก็ไปดูเป็นมาดของคุณเปรมได้กับสี่แผ่นดิน
ค่ะ เออ
The Musical นะครับผม
ค่ะแต่อันหนึงที่วันนี้ไม่ได้หยิบมาปฏิทินน้อง Gun
อ๋อไปที่น้อง Gun ครับ
มันมีรูปสวยๆแล้วมีใจความหนึ่งที่การเขียนถึงแฟนคลับด้วย
ใช่ครับก็เป็นใจความที่ออกมาจากใจครับก็คือเขียนยาวมากเขียนยาวมากจำไม่ค่อยได้แล้วแต่ว่า
เขียนยาวมาก เออ
ก็อยากจะบอกว่าที่พูดไว้ในคำหนึ่งที่อยู่ในเพลงของพี่พลพลนะชอบมากเพราะว่า
ใช่ใช่ตอนท้าย
เขาเรียกว่าอะไรอะต่อให้กาลเวลามันจะนานสักแค่ไหน
อ่า
แต่ฉันก็จะตั้งใจทำให้เธอไปแค่นั้นโอ้โหมันเป็นการรู้สึกที่เราฟังเพลงของพี่แล้วเขารู้สึกว่าเราอยากจะมอบคำนี้ให้กับแฟนคลับจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห น้ำตาเล็ดจริงๆ
ครับผม
อันนี้แบบจากใจใช่ไหมไม่ได้แบบว่าอ้อน
ใจครับใจครับไม่ได้อ้อนครับก็คิดถึงจริงเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานแล้วแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามผลงานกันอยู่ยังคอยฟังเพลงใหม่ๆกันอยู่ใช่แล้วก็ได้ดูรายการพี่แจ๊คก็
ถามถึงตลอดเออ ค่ะ ทำไมอะ
มาเขียนกันเต็มไปหมดเลยก็คิดถึงกันก็ขอบคุณมากๆครับผม
อืมค่ะถามถึงงานปีนี้บ้างค่ะ
ครับ
มีหลายคนลุ้นให้เล่นละครเนี่ยแหละค่ะมีโอกาสไหม
ก็ อาจจะมีโอกาสครับแต่ว่าต้องรอดูกระแสแล้วก็
ค่ะ
ต้องรอลุ้นว่าสี่แผ่นดินจะไปถึงไหนนะครับผมก็
อ่าค่ะ
รอลุ้นครับว่าจะมีซิงเกิลต่อๆมาหรือเปล่าแล้วก็อาจจะมีงานละครด้วยหรือเปล่านะครับผม
ค่ะ อืมค่ะบทแนวไหนนะคะคราวนี้มีให้ลุ้นไหมมีแบบย้ายช่องย้ายอะไรไหมคะ
ยังไม่แน่ครับยังไม่แน่ครับต้องรอดูครับ
ค่ะอืมค่ะเพลงอัลบั้มล่ะคะอัลบั้มต่อไปมีบ้างไหมคะ
ต้องรอครับตอนนี้ก็เป็นซิงเกิลไปก่อนแล้วกันนะครับผมเป็นใช่ครับก็ฝากซิงเกิลใหม่ด้วยแล้วกันกับ Bad Valentine ครับเป็นซิงเกิลที่เหมาะคนที่ยังไม่มีแฟนยังไม่มีคู่นะครับผมอย่างพี่แจ็คด้วยนะครับผมยังไงก็
ค่ะทยอยมา อืม ค่ะ โอ้โห ดู
<laughs> ครับเป็นแนวสไตล์แบบ soul pop ครับใครที่ฟังกันแล้วก็
ค่ะอืม
ไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไป bad มากเพราะว่ายังไงก็วัน
อ่า
Valentine ก็เป็นวันที่มีความสุขครับ
ค่ะ
อาจจะไม่มีความสุขกับแฟนก็ได้กับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้หรือว่า
ค่ะ ค่ะ
คนที่เรารักก็ได้นะครับผม
อืมค่ะความรักในมุมมองของน้อง Gun ล่ะคะเป็นไงบ้าง
เป็นสิ่งที่สวยงามครับแต่คิดว่า
ค่ะ
ใครที่ไม่มีความรักแล้วเนี่ยเป็นคนที่แปลกนะครับผมแล้วก็การที่เรามีความรักนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตเราดำเนินไปอย่าง
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีแรงบันดาลใจในการที่จะทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ทำให้คนที่เรารักเนี่ยนะครับผมได้รู้ว่าเรากำลังตั้งใจทำอะไรเพื่อเขาอยู่ก็เป็นสิ่งที่ดีครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะถามถึงเดอะสตาร์8นิดนึง เดี๋ยวจะมาแล้วกุมภาพันธ์
ครับผมดีใจมากนะครับผม
ค่ะ ได้เห็นชมหน้าน้องๆบ้างไหมคะนี่
ยังไม่เห็นเลยครับแต่ว่าได้ทราบข่าวจากพี่ๆมาว่าพี่ๆที่ไปร่วม
เออ ค่ะ
คัดเดอะสตาร์ต่างๆเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหปีนี้เข้มข้นมากๆยังไม่เห็นเหมือนกัน
ค่ะ มีหลอกกับน้อง Gun ไหมคะ
<laughs> แต่คงมีเยอะแหละครับกันคิดว่านะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกับ
ค่ะ เออ
The Star 8 เพราะว่า
ค่ะ
เป็นรายการที่ ทำให้ Gun มีวันนี้เหมือนกันนะแล้วก็ Gun เชื่อว่าหลายๆคนที่มีความฝันก็ มาสมัครกันเยอะมาก
ค่ะ
ทราบมาว่าทุกภาคเนี่ยคนเยอะขึ้นกว่าทุกปีเยอะมากๆเลยแล้วก็ดีใจที่หลายๆคนมาร่วมประกวด The Star กันนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกับความเข้มข้นของรายการ The Star ว่าปีนี้เนี่ยนะครับผม The Star คนที่ 8 จะเป็นใคร
ใช่ค่ะแต่เดอะสตาร์6ก็ยังอยู่นะ
The Star 6ก็ยังอยู่ในหัวใจทุกคนนะครับผม
โอ้ค่ะโอ้ถามไม่ได้ค่ะหล่อขนาดนี้หล่อขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อขอบคุณครับ
ไปทำอะไรมาไหมคะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับก็เป็นเด็กโรงละครไปแล้วตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมอยู่แต่ในโรงละครก็ตอนนี้ก็ เล่นไปเกือบจะ50รอบแล้วนะครับผมก็
ค่ะ อบผิวขาว
<laughs> ไม่ครับแล้วก็ปกติครับผมแล้ว
อืม
ก็ค่อนข้างจะ ทำงานหนักพอสมควรครับก็มีซิงเกิลใหม่ๆด้วยแล้วก็
ค่ะ
เล่นละครเวทีด้วยครับ
ค่ะค่ะตบท้ายจริงๆนะคะปีใหม่แอบทราบมาว่าให้ของขวัญชิ้นใหญ่คุณแม่เป็นอะไรเอ่ยคะ
ครับ อ๋อ ก็เป็นเงินจำนวนก้อนหนึ่งครับผมก็เป็นเงินที่อยากจะมอบคุณแม่ในวันปีใหม่เป็นของขวัญวันปีใหม่ครับก็จริงๆแล้วเราก็ให้คุณแม่เรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่าชิ้นนี้เป็นของขวัญชิ้นพิเศษนิดนึงอยากจะให้คุณแม่ได้เก็บเอาไว้แล้วก็เผื่อใช้จ่ายในครอบครัวครับผม
บอกได้ไหม ค่ะ ค่ะ เหรอ ค่ะคุณแม่ว่าไงบ้างคะ
โอ้ยคุณแม่พูดไม่ออกครับตอนนี้ให้คุณแม่แบบ ก็อวยพรมาว่าให้
ค่ะ
แบบว่าให้ Gun โชคดีแล้วก็เป็นเด็กดีของแม่เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตั้งใจทำงานที่
ค่ะ
Gun รักแบบนี้ตลอดไปครับ
รวยแล้วยังคะ
ก็ยังครับ <laughs> ตอนนี้ให้คุณแม่ไปจนแล้วครับ
อืมค่ะฝากผลงานหน่อยค่ะโดยเฉพาะ MV ตัวนี้เนาะ
ครับก็ฝากถึงผลงานนะครับผมซิงเกิลใหม่ครับ
ตัวนี้
Bad Valentine นะครับผมเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของ
ค่ะ
Gun นะครับก็จะเป็นสไตล์แบบว่า
ค่ะ
แบบใหม่เลยที่ไม่มีใครเคยฟังมาก่อนแล้วก็จะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างจะ sad ค่อนข้างจะเหงาเศร้านิดหนึ่งนะครับใครที่ยังไม่มีแฟนไม่มีคู่
ค่ะ อืม
อยากจะ sad ให้สุดๆก็เพลงนี้เลยครับผม Bad Valentine สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน123 2310ครับ
ค่ะเดี๋ยวจะรอฟังดูนะคะ
ครับผมต้องฟังนะครับพี่แจ็ค
ถ้าไม่เศร้าเก็บตังค์นะคะ
ได้ครับผมรับรองว่าเศร้าแน่นอน <laughs> ขอบคุณครับ
มานานจ้ะ ไม่หล่อ ถ่ายรูปด้วย
เดี๋ยวต่อไปเป็นของนี่นะ
ใช่
ความรักให้ใครต่อใครเขา สุขสันต์ วันแห่งความเหงา ให้เราที่ต้องเดียวดาย วันนี้ เป็นอีกปีแล้ว Valentine ที่ยังต้องหายใจ ทิ้ง ไปอีกวัน
การหันมอง
เห็นอะไรปะ เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนสองคนค่ะ บ้าเด็กโง่ลูกหัวลูกหัว ไปโอบไปโอบเอวโอบไหล่
การมองข้ามเลยเดินไปนู่นหน้าร้านนู่นหน้าร้าน
มันจะตั้งใจเปิดอย่างนี้เลยหรือว่า
เบลาบอก
เดินออกไปแล้วมัน
ลูกโป่งก่อนเขาจะ
ที่โนเราเดียวแทนซ้ายไปเป็นจ้ำๆเนี่ย มันมีอะไรเป็นเฉดอยู่ไม่ต้องมีพลอเขตด้วย บางอะไรอยู่เทพบางอะไรอยู่ ยิงผ่าน
4 3 2 action
เปิดเพลงหน่อย
ไปโบกไป
กัน มองสวัสดีครับ กันเดินไป เดินตรงออกไปเลย ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกรอบค่ะเป็นครับพระเอกนางเอก MV
ค่ะ
พึงพอใจต่อกันและกันไหมคะ
ดูไม่ค่อยพอใจมากเท่าไหร่เพราะว่า ขอ
รีวิว
จริงๆแล้ว นะ
ไม่เป็นไรค่ะเสียงพี่กันก็ชนะใจเด็กขายไปแล้วค่ะเสียงเพราะมาก
เคยฟังเพลงพี่กันมา
เคยค่ะเลินแพ แล้วโหหนูแบบโหชอบมากแล้วคือหนูรู้จักพี่เอกด้วยค่ะแล้วเขาก็เล่นได้เรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอ้ยพร้อมมากไม่รู้จะพร้อมไปถึงไหนแล้วค่ะ
น้องกันล่ะคะเป็นไงคะนางเอก MV คนนี้
น่ารักครับผมก็ ชอบเวลาเนี่ยครับ
ทำไมคะ
พัตเตอร์
<laughs>
เกี่ยวอะไรด้วยคะ
แซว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 
แซวโถ
ครับ
ค่ะแต่สีผิวเนี่ยแบบเวลาจัดไฟทำไงคะเนี่ย
ก็ยากนิดหนึ่งนะเพราะว่าคงต้องอยู่ที่แสงน้อยๆนะครับผมน้องก็ของ Gun ก็คงต้องใช้โฟมเยอะนิดนึง reflect เยอะนิดนึงครับ
ค่ะแต่หนูก็เล่นเต็มที่นะคะวันนี้
เอาเต็มที่ค่ะเพื่อพี่ Gun ค่ะ
ค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
ค่ะ
แต่เรื่องราววันนี้ก็คือทั้งคู่เป็นแฟนเก่ากันแต่มาเจอกันอย่างนี้นะครับรู้สึก
ใช่
ถ้าเป็นชีวิตจริงเนี่ยทั้งคู่รู้สึกไงบ้างคะบาดใจ
โอ้โห
โอ้ตายแล้ว
ไหม
ผมคงไม่ร้องเพลงให้เขาฟังอะฮะ
หรอ
ผมวิ่งออกไปนอกร้านแล้วก็ไปร้องไห้แล้วจริง
หนูคงตามไปง้อพี่ Gun ดีกว่าค่ะให้กลับมาร้องเพลงให้ฟัง
หรอ
โอ้โห
เพราะเพลงเพียงพอเลยใช่ไหมคะ
เพลงเพราะจริงๆค่ะจริงๆทุกเพลงจริงๆค่ะการันตีค่ะ
ค่ะ ค่ะเห็นบอกว่าวันนี้ทุกคนแบบตื่นแต่เช้ากันมาเลย
ตื่นแต่เช้ามากครับก็น้องมาถึงก่อนด้วย
อืม
อันนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ประมาณ6 โมงกว่าอะไรเงี้ยผมก็นัดกองเร็วมากนะครับผมทุกคนก็ทำงานกันอย่างเต็มที่
อืม ค่ะ อ๋อ
นะครับผมรวมถึงบรรยากาศก็เป็นกันเองครับพี่ๆผู้กำกับก็ใจดีมากๆเลยครับ
ค่ะเขาบอกว่านางเอก MV น้อง Gun ทุกคนดังทุกคนอะไรเงี้ยรู้สึก
ใช่ครับผมมีแต่นักร้องนี่แหละที่ไม่ดังนะฮะ
ค่ะ
อ๋อก็ต้องมารอดูเนาะ
ค่ะมารอดูกันค่ะว่าจะ แต่หนูเชื่อว่าดังแน่นอนนะพี่แบบซิงเกิลนี้แบบโดนใจทุกคนแน่นอนค่ะจริง
หรอ ค่ะ
ขอให้เป็นอย่างนั้นสาธุ
ๆสาธุ
มีคนฝากขอลายเซ็นพี่ Gun ไหมคะ
หนูเนี่ยแหละจะขอเป็นคนแรก
ค่ะถามลูกค้าว่าแบบแอบสเปคแบบว่าลูกครึ่งบ้างไหมคะ มีไหมอะ
ก็
ไม่ได้ชงนะถามเฉย
ครับเขาก็น่ารักอยู่แล้วครับผมเป็นกันเชื่อว่าเป็นสเปคของหลายๆคนอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับผมก็สำหรับ Gun ก็ยังไงก็ได้ครับแต่ว่าขอให้ เป็นคนที่เข้าใจเราอะไรเงี้ยก็ดูที่นิสัยมากกว่า
ค่ะ
ครับ
ไทยไทยบ้างไหมคะแต่ไทย
อ๋อแต่ไทยก็ดีนะคะ
อ๋อเหรอ
ผิวเข้มอย่างเงี้ยโอเคเลยค่ะ
พัตเตอร์
กันเตะบอลได้นะครับกันเตะบอลเก่งนะ
ใช่เตะบอลเก่งมากเลยนะ
อ๋อเหรอคะ
เดี๋ยวว่าไปเตะด้วยกัน
อันนี้
โอเค
โอ้ยตายแล้วพัตเตอร์จะว่าไงบ้าง
โอเค
ท้ายที่สุดฝาก MV นี้ด้วยแล้วกัน
ก็ฝากซิงเกิลใหม่ครับผมเป็นซิงเกิลที่หลายคนอาจจะไม่เคยฟังสไตล์นี้กับค่อนข้างจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
soul pop นิดหนึ่งนะครับผมกับ Bad Valentine ครับก็ได้น้องนางเอกอย่างน้องเซฟานี่นะครับ
สวย
ค่ะ
ก็
มาก
น่ารักมากๆครับมาเป็นนางเอกให้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมติดตามชม MV นะครับผมได้ชมกันเร็วๆนี้แน่นอนครับ
ค่ะหนูเนาะก็
ค่ะก็ฝากด้วยละกัน MV นี้แบบสุดยอดแน่นอนและเพลงก็พอด้วยค่ะจริงๆการันตีค่ะ
แต่หนูก็สวยมากวันนี้
ขอบคุณค่ะ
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 ขอบคุณครับ
ขาวมากเลยอ่ะสเปค ขาวดำ สเปค
ครับ